สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะคลิปนี้พบกับครูศิริลักษณ์สายเท่งแท้ครูประจำวิชาดนตรีสากลค่ะในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะการจัดแสดงดนตรีค่ะ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะเมื่อนักเรียนเรียนในหน่วยการเรียนรู้นี้แล้วนะคะนักเรียนสามารถนำเสนอหรือการจัดแสดงดนตรีที่เหมาะสมนะคะโดยการบูรณาการกับสาระการเรียนรู้อื่นนะคะในกลุ่มศิลปะได้ค่ะ การจัดแสดงงานดนตรีในวาระต่างๆมีองค์ประกอบดังนี้นะคะนักเรียน หนึ่ง ค่ะการเลือกวงดนตรี สอง การเลือกบทเพลง สาม การเลือกและการจัดเตรียมสถานที่ สี่ การเตรียมบุคลากร ห้า การเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือ และ หก ค่ะการจัดรายการแสดง ก่อนอื่นนะคะนักเรียนจากภาพนะคะนักเรียนเคยมีส่วนร่วมกิจกรรมการแสดงดนตรีใดบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดการแสดงดนตรีเพื่อการศึกษาการจัดการแสดงดนตรีเพื่อความบันเทิงหรือการจัดการแสดงดนตรีเพื่อการแข่งขันนั่นเองค่ะเรามาดูกันนะคะว่าการจัดแสดงดนตรีในวาระต่างๆเป็นอย่างไร เป็นการจัดแสดงดนตรีในโอกาสพิเศษหรือในงานพิธีในวันสำคัญต่างๆนะคะเช่นงานเลี้ยงโรงเรียนงานมงคลสมรสงานอุปสมบทนะคะซึ่งในการจัดการแสดงในแต่ละงานนั้นนะคะนักเรียนจะมีหลักที่ใช้เพื่อให้การแสดงมีความน่าสนใจและประสบความสำเร็จมีขั้นตอนต่างๆดังนี้ค่ะหนึ่งค่ะการเลือกวงดนตรีนักเรียนสังเกตจากรูปภาพที่ครูยกตัวอย่างให้นะคะถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะเลือกวงดนตรีอย่างไรให้เหมาะสมกับงานค่ะในการจัดการแสดงในงานต่างๆนะคะการเลือกวงดนตรีมีความสำคัญมากค่ะโดยต้องเลือกวงดนตรีให้มีความเหมาะสมกับงานค่ะอย่างเช่นในงานมงคลสมรสนะคะวงดนตรีที่ใช้อาจบรรเลงเป็นวงเครื่องสายหรือวงดนตรีที่บรรเลงแบบเบาๆฟังสบายๆนะคะงานเลี้ยงสังสรรค์อาจจะเป็นวงดนตรีสตริงคอมโบก็ได้ค่ะที่บรรเลงบทเพลงที่ทันสมัยนะคะหรืองานศพนะคะจะใช้วงปี่พาทย์นางหงส์บรรเลงประกอบการแสดงให้เหมาะสมกับงานก็ได้ค่ะมาถึงคำถามพัฒนาการคิดอีกครั้งนะคะนักเรียนค่ะจากภาพค่ะนักเรียนวงเครื่องสายควรใช้บรรเลงในงานใดบ้างเพราะเหตุใดค่ะ นักเรียนทางด้านซ้ายว่าอย่างไรคะ มาดูคำตอบพร้อมกันนะคะ วงเครื่องสายนะคะควรใช้บรรเลงในงานมงคลต่างๆค่ะอย่างเช่นงานมงคลสมรสงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในสถานที่ที่ไม่กว้างขวางมากนักนะคะเพราะเป็นวงดนตรีที่มีลักษณะเสียงเบาค่ะไม่ดังมากค่ะฟังสบายๆค่ะนักเรียนข้อที่สองนะคะนักเรียนวงสตริงคอมโบควรใช้บรรเลงในงานใดบ้างเพราะเหตุใดนะคะ มาดูคำตอบพร้อมกันค่ะงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆนะคะเพราะบรรเลงบทเพลงได้หลากหลายค่ะช่วยสร้างบรรยากาศในงานให้มีความสุขความสนุกสนานนั่นเองค่ะองค์ประกอบต่อมานะคะองค์ประกอบที่สองการเลือกบทเพลงค่ะนักเรียนการเลือกบทเพลงนะคะที่จะนำมาบรรเลงในการแสดงต้องคำนึงถึงเนื้อหาค่ะนักเรียนจังหวะและอารมณ์ของบทเพลงนั่นเองค่ะต้องเข้ากับวัตถุประสงค์ของการจัดการแสดงนะคะความหมายและอารมณ์ของบทเพลงต้องส่งเสริมให้ผู้ชมการแสดงเนี่ยมีความรู้สึกร่วมไปกับงานด้วยค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างนะคะการเลือกบทเพลงที่ดีค่ะนักเรียน การจัดแสดงดนตรีเพื่อการศึกษาสำหรับเด็กประถมวัยนะคะควรที่จะเลือกเพลงอย่างเช่นเพลงช้างเพลง เอ บี ซี เพลงแมงมุมลายเพลงกำมือขึ้นแล้วหมุนเพลงจับปูดำนะคะเพลงก็เอ๋ยก็ไก่เพลง Old MacDonald Has a Farm นะคะหรือเพลง Twinkle Twinkle Little Star นั่นเองค่ะค่ะและเรามาดูตัวอย่างการเลือกบทเพลงที่ถูกกันบ้างนะคะนักเรียนอย่างเช่นเพลงที่ควรนำมาใช้ในงานมงคลสมรสนะคะเช่นเพลงหากันจนเจอ มากกว่ารัก หยุด แสนล้านนาทีและเธอคือของขวัญค่ะและตัวอย่างการเลือกบทเพลงที่ผิดนะคะหรือไม่ควรนะคะเช่นเพลงที่ไม่ควรใช้ในงานมงคลสมรสนะคะอย่างเช่นเพลงยาพิษ เพลงแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ หรือเพลงเลิกแล้วค่ะ นะคะนักเรียนมาถึงช่วงคำถามพัฒนาการคิดอีกครั้งนะคะนักเรียนค่ะหนึ่งค่ะถ้านักเรียนจะขับร้องเพลงในงานมงคลสมรสนักเรียนควรร้องเพลงอย่างไรเพราะเหตุใดคะ นักเรียนทางด้านหลังว่าอย่างไรคะ ดูแนวคำตอบพร้อมกันนะคะ ค่ะบทเพลงที่มีจังหวะปานกลางฟังสบายผ่อนคลายนะคะมีความหมายเกี่ยวกับความสุขความสมหวังนั่นเองค่ะนักเรียน ข้อที่สองนะคะนักเรียนถ้าจะร้องเพลงในงานวันเด็กแห่งชาติเพื่อสร้างบรรยากาศให้งานคึกครื้นนะคะควรเลือกบทเพลงอย่างไรเพราะเหตุใดค่ะ นักเรียนทางด้านซ้ายว่าอย่างไรคะ มาดูแนวคำตอบพร้อมกันค่ะ ค่ะ บทเพลงที่มีจังหวะค่อนข้างเร็วสนุกสนานนะคะ เพราะจังหวะเร็วนะคะ จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจค่ะ ช่วยสร้างบรรยากาศในงานนะคะ ให้คึกคืนไปด้วยนั่นเองค่ะนักเรียน หัวข้อที่สามค่ะ การเลือกและจัดเตรียมสถานที่นะคะ การเลือกและจัดเตรียมสถานที่ในการแสดงดนตรีนะคะ จะต้องทำอย่างไรมาดูกันค่ะนักเรียน ในการแสดงนะคะนักเรียนควรคำนึงถึงสถานที่ค่ะ ว่าจะมีผู้ชมนะคะมาชมมากน้อยเพียงใดนะคะ เป็นการแสดงที่แสดงในโอกาสใดนะคะ ซึ่งควรเลือกสถานที่ให้เหมาะสมกับงานด้วยค่ะ และในการเตรียมจัดสถานที่นะคะนักเรียนควรมีความพร้อมทั้งด้านเวที แสง สีเสียง รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ต้องมีการป้องกันค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดขณะทำการแสดงนั่นเองค่ะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูร่วมสรุปนะคะ ข้อความคำนึงค่ะในการเลือกและจัดเตรียมสถานที่นะคะ หนึ่งค่ะ เลือกสถานที่ที่มีบรรยากาศเหมาะสมค่ะ สอง การตกแต่งสถานที่นะคะ ต้องเข้ากับวัตถุประสงค์ของงานด้วยค่ะ สามค่ะ ไม่ตกแต่งสถานที่มากหรือน้อยเกินไปนะคะ สี่ค่ะ หากสถานที่ที่จัดการแสดงมีบริเวณกว้างนะคะควรจัดเตรียมจอภาพนะคะ เพื่อให้ผู้ชมที่อยู่ไกลเนี่ยชมได้อย่างชัดเจนค่ะ และห้าค่ะ ทราบจำนวนผู้เข้าร่วมงานโดยประมาณนะคะ เพื่อหาสถานที่ที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ค่ะ และถึงช่วงคำถามพัฒนาการคิดอีกครั้งนะคะนักเรียน การจัดสถานที่แสดงดนตรีให้น่าสนใจนะคะ ส่งผลต่อผู้แสดงอย่างไรค่ะ นักเรียนทางด้านซ้ายว่าอย่างไรคะ มาดูแนวคำตอบพร้อมกันนะคะ ทำให้ผู้ชมชื่นชอบค่ะ และประทับใจในการแสดงนั่นเองค่ะ หัวข้อที่สี่นะคะ การเตรียมบุคลากรค่ะ การจัดการแสดงดนตรีจะมีบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการแสดงให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ นักเรียน ซึ่งแต่ละบุคคลค่ะมีหน้าที่แตกต่างกันไปดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ ผู้อำนวยการแสดงค่ะคือผู้ที่ลงทุนในการสร้างสรรค์งานแสดงนะคะ เป็นบุคคลที่มีหน้าที่ตัดสินใจในการจัดการแสดงต่างๆค่ะ สอง ผู้กำกับเวทีค่ะ คือผู้ที่ทำหน้าที่ควบคุมเวทีนะคะ ตรวจสอบเวทีให้มีความเหมาะสมกับการแสดงค่ะ ต้องเป็นผู้มีความสามารถนะคะ และมีความคิดสร้างสรรค์ในการจัดเวทีนั่นเองค่ะ สาม ค่ะ ผู้กำกับแสงสีเสียงค่ะ คือผู้ที่มีหน้าที่ดูแลระบบแสงสีเสียงในการจัดการแสดงให้มีความเหมาะสมกับรูปแบบการแสดงและสถานที่การแสดงนั่นเองค่ะนักเรียน และสี่ค่ะ ผู้ออกแบบการแสดงค่ะ คือผู้ที่ทำหน้าที่สร้างสรรค์รูปแบบการแสดงนะคะ ให้ออกมาน่าสนใจ เช่นลำดับบทเพลง ลำดับการแสดงนะคะ ว่าสิ่งใดควรมาก่อนมาหลังนะคะ ควรจัดการแสดงบทเพลงนะคะ ประเภทใดเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการแสดงนั่นเองค่ะห้าค่ะ ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องนะคะ ในการแสดงดนตรีจะประกอบด้วยผู้บรรเลงและผู้ขับร้องค่ะนักเรียน ซึ่งผู้ขับร้องบางครั้งอาจไม่มีก็ได้นะคะ หากเป็นการบรรเลงดนตรีเพียงอย่างเดียวนะคะ ซึ่งผู้บรรเลงและขับร้องนะคะ จะต้องมีความสามารถในด้านดนตรี มีปฏิภาณไหวพริบในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วยค่ะนักเรียน ค่ะ และเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปหน้าที่ของบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการแสดงให้ฟังอีกครั้งนะคะ หนึ่งค่ะ ผู้อำนวยการแสดงนะคะ เป็นผู้ที่ลงทุนการจัดการแสดงค่ะ ตัดสินใจในเรื่องต่างๆนั่นเองค่ะ สอง ผู้กำกับเวทีนะคะ คอยควบคุมเวทีนะคะ ตรวจสอบลักษณะเวทีให้มีความเหมาะสมกับการแสดงค่ะ สามค่ะ ผู้กำกับแสงสีเสียงนะคะ ทำหน้าที่ดูแลระบบแสงสีเสียงต่างๆค่ะ ให้เหมาะสมกับลักษณะของการแสดงนั่นเองค่ะ สี่ค่ะ ผู้ออกแบบการแสดงนะคะ ทำหน้าที่สร้างสรรค์รูปแบบการแสดงให้น่าสนใจและเหมาะสมกับงานค่ะ และห้าค่ะนักเรียน ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องค่ะ จะต้องมีความสามารถนะคะในการขับร้องและบรรเลงดนตรี มีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีด้วยค่ะ หัวข้อที่ห้านะคะ การเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือค่ะ ในการเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ นักเรียนควรมีการตรวจสอบอุปกรณ์และเครื่องดนตรีก่อนการแสดงค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะคะ มีการซ้อมใช้เครื่องดนตรีและทำความสะอาดเครื่องดนตรีก่อนการแสดงเสมอค่ะนักเรียน หัวข้อที่หกนะคะ การจัดรายการแสดงนะคะ เป็นการลำดับการแสดงค่ะ ว่าในการแสดงดนตรีนะคะ ควรเริ่มการแสดงแบบใด ใช้บทเพลงใดมีลักษณะอย่างไรนะคะ ลำดับบทเพลงแต่ละเพลงที่ใช้แสดงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการแสดงนะ และทำให้ไม่เกิดข้อผิดพลาดด้วยค่ะ บวกกับความสับสนนะคะ มาถึงช่วงคำถามพัฒนาการคิดนะคะ นักเรียนค่ะ ค่ะ หนึ่งค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดในการจัดแสดงดนตรีให้ประสบผลสำเร็จนะคะ นักเรียน มาดูแนวคำตอบกันค่ะ ค่ะ ความร่วมมือความสามัคคีกันของทุกฝ่ายนั่นเองค่ะนักเรียน ข้อที่สองนะคะ การตรวจสอบอุปกรณ์และเครื่องมือก่อนการแสดงมีประโยชน์อย่างไรนั่นเองค่ะ มาดูแนวคำตอบพร้อมกันนะคะนักเรียน การตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆนะคะจะทำให้ไม่เกิดความผิดพลาดขณะทำการแสดงนั่นเองค่ะนักเรียน และข้อที่สามนะคะการจัดการแสดงดนตรีแบบใดจะทำให้ได้รับความนิยมค่ะนักเรียนค่ะ ค่ะมาดูแนวคำตอบพร้อมกันนะคะ มีความสวยงามตื่นตาตื่นใจมีสีสันเหมาะกับการแสดงมีความแปลกใหม่และทันสมัยนั่นเองค่ะนักเรียน และวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมคิดวิเคราะห์ให้นักเรียนร่วมวิเคราะห์กันนะคะนักเรียนร่วมกันเสนอแนวทางการนำศิลปะด้านทัศนศิลป์และด้านนาฏศิลป์นะคะมาใช้ในการแสดงดนตรีค่ะเพื่อบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระศิลปะนะคะและวิเคราะห์ค่ะว่าจะส่งผลต่อการแสดงและผู้ชมอย่างไรลงในแบบบันทึกที่ครูกำหนดให้นะคะโดยนักเรียนค่ะเลือกศิลปะที่นำมาใช้ในการแสดงดนตรีด้านทัศนศิลป์นะคะค่ะและด้านนาฏศิลป์นะคะเมื่อนักเรียนวิเคราะห์ทั้งสองด้านแล้วนะคะนักเรียนวิเคราะห์ต่อค่ะว่าส่งผลต่อการแสดงดนตรีอย่างไรและส่งผลต่อผู้ชมการแสดงอย่างไรนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคิดเลยนะคะและเดี๋ยวเรามาร่วมดูคำตอบไปพร้อมกันค่ะเริ่มค่ะนักเรียน ค่ะและเมื่อนักเรียนคิดวิเคราะห์แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมดูแนวทางคำตอบพร้อมกันนะคะนักเรียนค่ะศิลปะที่นำมาใช้ในการแสดงดนตรีทางด้านทัศนศิลป์นะคะเช่นจิตรกรรมค่ะเช่นการวาดภาพและทางด้านนาฏศิลป์นะคะเช่นการแสดงท่าทางประกอบเพลงค่ะทั้งสององค์ประกอบที่นักเรียนวิเคราะห์มานะคะจะส่งผลต่อการแสดงดนตรีทำให้การแสดงนะคะมีความสวยงามน่าสนใจและมีเอกลักษณ์ค่ะและทำให้ผู้ชมสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะเมื่อได้ชมการแสดงนี้นั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวครูจะร่วมสรุปสาระสำคัญอีกครั้งค่ะ การจัดการแสดงดนตรีในวาระต่างๆนะคะ การจัดการแสดงดนตรีในงานต่างๆนะคะจะทำให้งานน่าสนใจนะคะผู้ร่วมงานเกิดความประทับใจค่ะและควรมีการวางแผนในการจัดงานนะคะเพื่อให้งานมีคุณภาพนะคะมีความสมบูรณ์และน่าสนใจค่ะและทำให้งานนะคะเป็นพิธีการมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะมีความศักดิ์สิทธิ์และสร้างบรรยากาศให้งานน่าสนใจนั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะและวันนี้นะคะครูก็มีภาระงานชิ้นงานนะคะให้นักเรียนได้ทำกันค่ะโดยให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมค่ะจากนั้นค่ะร่วมกันวางแผนนะคะจัดการแสดงดนตรีในโอกาสสำคัญค่ะกลุ่มละหนึ่งการแสดงค่ะโดยนำศิลปะด้านอื่นๆนะคะมาบูรณาการในการแสดงด้วยค่ะแล้วบันทึกผลลงในแบบบันทึกที่ครูกำหนดให้นะคะหนึ่งค่ะชื่อการแสดงอะไรนักเรียนระบุเลยค่ะสองวงดนตรีที่นำมาแสดง สาม มีการนำหลักการทัศนศิลป์มาใช้อย่างไรนะคะ สี่ ค่ะ มีการนำหลักการนาฏศิลป์มาใช้ร่วมอย่างไรด้วยค่ะ และ ห้า ค่ะนักเรียน การแสดงนี้มีประโยชน์อย่างไรค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเริ่มทำได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราร่วมกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันอีกครั้งนะคะการจัดแสดงดนตรีในวาระต่างๆนะคะนักเรียนควรมีการวางแผนขั้นตอนในการจัดงานค่ะจะทำให้การจัดงานมีความเรียบร้อยค่ะสมบูรณ์นะคะมีคุณภาพไม่เกิดความผิดพลาดนั่นเองค่ะอีกทั้ง การจัดแสดงนะคะยังสามารถบูรณาการกับศิลปะด้านต่างๆได้ด้วยค่ะเพื่อให้การแสดงนะคะมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะและทำให้ผู้ชมนะคะเกิดความประทับใจนั่นเองค่ะ ค่ะและเมื่อนักเรียนได้ทำชิ้นงานเกี่ยวกับการจัดแสดงดนตรีไปแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะออกมานำเสนอผลงานของตนเองค่ะให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียนนะคะโดยครูและเพื่อนๆเนี่ยจะร่วมกันประเมินผลงานแต่ละกลุ่มของนักเรียนนะคะว่านักเรียนมีความเข้าใจในการจัดแสดงดนตรีหรือไม่นะคะพร้อมกับจะให้ข้อเสนอแนะค่ะเพื่อเป็นแนวทางให้พัฒนาผลงานของนักเรียนเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะและในวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดแสดงดนตรีไปแล้วนะคะครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ในการจัดแสดงดนตรีค่ะรวมถึงการนำศิลปะด้านอื่นๆนะคะมาสร้างสรรค์การจัดแสดงดนตรีให้มีความสมบูรณ์ด้วยค่ะหรืออาจนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะไปจัดกิจกรรมการแสดงดนตรีในโรงเรียนหรือชุมชนหรือในโอกาสสำคัญต่างๆนะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับส่วนรวมต่อไปได้ค่ะนอกจากนี้ค่ะนักเรียนยังสามารถนำความรู้นี้นะคะไปเผยแพร่สู่โซเชียลได้นะคะและต่อผู้อื่นได้อีกค่ะและพบกับครูศิริลักษณ์สายเที่ยงแท้ครูประจำวิชาดนตรีสากลได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ